อนุญาตครับ นี่นะครับผมก็ได้งมงายกับ TikTok มาประมาณ 3 เดือนแล้วครับ เพราะว่ามันได้เงินง่ายครับ ผมก็ถิ่ม YouTube ถิ่มหยังมาทุกแนว แล้วก็โดดมาทำเป็นนายหน้า TikTok นี่ของเขา นี่ครับ ผมก็ทำได้ ผมทำแล้วประมาณ 12 ช่องครับ ลองผิดลองถูกแล้วก็จนแบบว่าเกือบตรัสรู้แล้วล่ะ แล้วรู้แนวทาง นี่ครับ เพราะว่ามันหาเงินง่ายครับ เบิ่งนะครับ นี่จะบอกเลย ขออนุญาต จัง อันนี้เอาช่องผมขายยาบำรุงสายตาอ๋อนี่ อันนี้ถอนได้ เพราะว่าเท่าใดมันก็ถอนได้ไหมพี่น้อง เบิ่งเด้อ แล้วมันเงินมันนี่มายัง เดี๋ยวกดเข้าไปเบิ่งนี่ อันนี้คือ นี่ โอ้ นี่ อันนี้ครับ เขาซื้อไปนี่1,000 กว่าบาทนะครับ โอ้ มันบ่เห็น 1,000 กว่าบาทแล้วเราก็จะได้นี่นะครับ นี่ได้109 บาทนี่คือค่านายหน้าของเราเนาะครับพี่น้อง แล้วก็หลายบาทด้วย อันที่เขาบ้านใจ นี่ก็คือเขาบ้านในใจเขานี่ แล้วก็โอ้หลาย โอ้ช่องนี้ยังหลาย อันนี้ก็เขาจ่ายแล้ว ก็ได้เงินไวอ่ะครับ แต่เฮ็ดให้มันถูกทาง แต่แล้วก็ช่วงนี้มันกดหลายสักหน่อย ช่วงนี้ผมก็เอามาหลายบาทนะครับ 1,700 2,000 กว่าบาทนะครับ หาเงินมันหาเงินได้ไวเนาะครับ ก็แต่ก็เงินบ่ยังดอกครับ เพราะว่าผมเอาไป เรียนคณิตครับ ผมน่าจะเป็นหลายโพด มันบ่ดีเด้อครับพี่น้องนะ ผมน่าจะเป็น แล้วก็เดี๋ยวสิมาบอกวิธีถอนนี้ อันนี้ก็33 บาทก็ถอนได้นะครับ คันเราถอนก็ True Wallet นี่ True Wallet มันสิเริ่มที่ 20 บาท น้องมันเหลียวบ่ค่อยเห็น จึ๊บ จึ๊บ จะถอนให้เบิ่งเลยครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บ นี่ก็ค่าบริการอยู่ที่ 30 นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่มันหาเงินได้ไวในออนไลน์นะครับ คือเป็นนายหน้านะครับพี่น้อง นายหน้า TikTok ก็เลยพากันมาเฮ็ดช่วงหนึ่งแล้วก็กระแส reels มา ก็เลยอยากโดดมาเฮ็ด reels นี่แหละ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังแนว ก็เลยสิมาบอกว่าที่ผมงมๆเศร้าๆ อยู่ในห้องอิหยังตลอดก็ญ้อนนี่แหละครับเทิงเรียนเทิงนี่เพราะว่ากฎมันเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวถอนให้เบิ่งเลย ตึ๊บ โอเค ถอนแล้ว ถอน True Wallet เด้อ เงินใน True Wallet จะเข้าไหม ได้ละ True Wallet ครับ อ้าว จำรหัสบ่ได้ติ นี่ครับ เงินก็จะเข้าแล้วนะครับ นะครับมันจะบอกว่าเงินเข้าจาก TikTok เด้อ นี่30กว่าบาทกับ20บาทก็ถอนได้นี่นะครับ มันเลยบ่ยั้ง <laughs> สำหรับผมนะ แต่คนอื่นน่ะเป็นแสน หยังเขาก็ยังอยู่นะครับสำหรับคนที่อยาก เป็นนายหน้า TikTok ตอนนี้ก็ยังได้ยังทันอยู่นะครับ ถ้ากดหลายจักหน่อยก็ต้องไปเรียนรู้อีก
ที่คนรวยทำคือว่าพอเขาได้เงินมาเขาสิ่งที่เขาทำคือเขาจะสร้างเครื่อง
โอเคนะครับบ๊ายบาย